พันเอกนิรัติสัยจุลภาคหัวหน้ากลุ่มงานมวล หัวหน้าหัวหน้ากลุ่มงานมวลชนกองทัพไทย ครับ
ท่านแม่ทัพภาคที่สองก็ได้กรุณามอบหมายให้นะครับดูแลเรื่องการฝึกได้ประกอบคุณงามความดีนะครับถือว่า จริงๆแล้วถ้าจะพูดไปแล้วก็คือกองทัพบกเนี่ยแต่เดิมนะครับก่อนที่จะมีชมรมทหารกองหนุนมาเนี่ยคือจริงๆแล้วพวกพวกเราเนี่ยนะครับในฐานะที่เราก็ต้องทำงานด้วย พรรคพวกก็คือพวกเราทั้งนี้แล้วก็เมื่อเรามองกลับไปเวลาท่านมานะครับในการตรวจเลือกในมีความสำคัญด้วยกันทุกคนนะครับ ในกองทัพนะครับทุกหน้าที่มันมีความจำเป็น เพราะนั้นแล้วใครก็ตามที่มันลำพังอย่างที่ผมบอกครับลำพังพวกผมเองเนี่ยปฏิบัติหน้าที่ในกลางที่มีความสำคัญในของ ประเทศชาตินะครับในยามที่ปัจจุบันนี้มีปัญหาค่อนข้างมากนะครับบ้านเมืองเราเนี่ยมีปัญหาเยอะนะครับตั้งแต่ปัญหาทางการเมืองปัญหาการกินการอยู่ปัญหาเศรษฐกิจนะครับแล้วก็ตลอดจนปัญหาความขัดแย้งต่างๆนะครับแล้วก็ภัยพิบัติต่างๆที่มีในประเทศ เพราะนั้นแล้ว คนของเราเนี่ยอยู่ที่ไหนนะครับเคยทำงานด้วยกันมาแล้วเราก็คิดว่า เราน่าจะจัดตั้งชมรมทหารกองหนุนนะครับแล้วก็ได้ทำการฝึกได้ทำการชี้แจงกันเป็นระยะระยะแล้วก็รวมถึงสิ่งสำคัญก็คือท่านแม่ทัพบอกว่า ได้สั่งการหน่วยนะครับหน่วยทหารในกองทัพภาคที่สองทุกหน่วยนะครับให้เป็นหน่วยที่ให้ความช่วยเหลือแก่กำลังพลคือทหารกองหนุนเนี่ยนะครับที่เรามีปัญหา นะครับ แม่ทัพภาคที่สองหมู่บ้านนะครับตามชุมชนอยู่แล้วเนี่ยก็ให้เป็นความเร่งด่วนที่จะเข้าคือต้องแนะนำให้ได้ว่า จะต้องไปหน่วยงานที่ไหนแล้วก็ทิ้งนะครับ คนที่เคยอยู่กับเราคนที่ร่วมเป็นร่วมตายกันมานะครับ ตามหมู่บ้านต่างๆนะครับราษฎรก็อาสาเข้ามาช่วย
คนจะสุขอยู่อย่างไร หากเราสิ้นชาติสิ้นแผ่นดินสิ้นกษัตริย์ สิ้นทั้ง แล้วก็ขอสวัสดี อดีตนักรบ ทุกๆท่านนะครับก็ได้กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่ง นั้นใน